ก็ สำบายดี ea fishing channel พี่น้องมื้อนี้ก็เลย พาพี่น้องเข้าหมายมาหมายเก่านี่แหละ อ่างเก็บน้ำบ้านค้วนพี่น้อง นี่อากาศบ่สู้ดีพี่น้อง เนื่องจากว่าความกดอากาศต่ำ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพี่น้องเบิ่ง ตามถนน น้ำค้าง ได้ยินบ่เสียงน้ำล้นประตูน้ำเลยมื้อวานนี้เฮามาน้ำบ่ล้น เดี๋ยว มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ว่า อากาศจะนี้จะพอมีปลาลอยขึ้นมาให้เราได้ ซับจักบาทบ่ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันพี่น้อง มาบ่อยพี่น้อง เบิ่งทางเข้าหมายกันพอแปลนหมดแล้วมันบ่มีแต่เฮาเขาเจ้ามาตกเบ็ดเด้อ โอ้น้ำขึ้นหลายพี่น้อง ตัวน้ำ น้ำค่อนข้างยักใสเลยล่ะ เดี๋ยวจะมีโตลอยหรือบ่อากาศบ่ค่อยร้อนพี่น้อง เสียงบ่ค่อย ได้ยินดีเด้อพี่น้องนะต้องขออภัยเด้อ กล้องมัน เวลามีเสียงมาเข้ามาหลายๆแล้วมัน จำแนกเสียงบ่ได้พี่น้อง ได้ยินเสียงแบบบ่ค่อยชัดปานใด มีบ่น้อปลา แต่สำหรับนี้มีเวลาค่อนข้างหลายพี่น้อง ว่างทั้งวันมื้อนี้ มันอยู่ที่ว่าจะมีปลา ขึ้นมาให้เราเห็นหลาย ถ้าบ่เห็นปลาเราก็อยู่บ่ได้พี่น้องนะ จอบนี่จักวาง ทางนี้แล้วก็ ทางทางหลังเรา แต่ว่า ถ้าว่าบ่คือเรา แคมนาขอลองเบิ่ง มาเดี๋ยวมาลุ้นกันอยู่นี่จักวางพี่น้อง เป็นเงินน้อยพี่น้อง เหมือนจะบ่โดน เห็นแต่เงา เอาสวะ โดน <laughs> โดนเสย เอาโดนเสยปลานิล <laughs> โอ้มาแล้วพี่น้อง นิลน้อย ใส่ปีกพี่น้อง นี่ สามนิ้ว เอามาแล้วล่ะ มา โอเคพี่น้องเดี๋ยว เอาง่ายหม่องดีกว่า นี่นั่งตั้งโดน แบตกล่องพอจะหมด ได้ยิงปลานิลบาทเดียว โอเคพี่น้อง <coughs> ฮอดหมายแล้วหมายไหมที่จะมา <coughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มันเป็นอ่า เนี่ยเป็นร่อง ปลาน้ำ อันนี้นี่ ทรงคือจะมีป่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นกกอันนี้ บัวจะเป็นอะไร เดี๋ยวพอกันเทิงกงไม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอยู่นี่เบิ่งว่าจะมีป่าลอยบ่ ไป โอเคพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่เทิงกกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สภาพใหม่ เป็นป่า น้ำอันนี้ เดี๋ยวเราจะเบิ่งหน้านี่ บริเวณนี้ มาเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง จะคือบ่หรือบ่คือ ถ้าบ่คือเขา ย้ายอีกพี่น้อง มาเดี๋ยวตามลุ้นนำกันจากวาง หลังไวๆ วัดดวง วัดดวง โดนไป เอาโดนโดนโดน โดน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  อู้แห้งแท้ ไปยังวะ ปลายังพี่น้องแห้งแท้เห็น เงา มา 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 หวันนะพี่น้อง หวันเลยพี่น้อย ลึกบ่ จะได้เอาเนาะ หลุดดี หลุดดี เอ้ยมา อู้ หลุดพี่น้องเลย เดี๋ยวมัดไว้นี่กัน เดี๋ยวจังลงเอา เปลี่ยนลูกใหม่กันพี่น้อง ไม้นี่ค่อนข้างหกพี่น้องเลย ยิงกับแม่นหวันยิงกับแม่นหวันบ่ว่า จักมันปลาหยัง ยิงโดน บ่เห็นดีเห็นแต่ขาวๆลางๆพี่น้อง ลองเน็บเบิ่งโดน ดึงดึงแห้งอยู่พี่น้องแต่ บ่ฮู้ว่ามันปลาหยังเดี๋ยวเราจังลงเอาเดี๋ยว เปลี่ยนลูกใหม่กันนะ ซ้อมเบิ่งถ้าว่า มีหมูมันเข้ามา ถ้าบ่มีหมูมันเข้ามาเราค่อยลงเอาพี่น้อง มา โอเคพี่น้องเดี๋ยว ลงไปเอาปลานำกันจักวาง น้ำจักจิเลิกจักจิตื้นดึงก็บ่มาพี่น้องจักมันหวันหยัง มาเดี๋ยวลงไปเอาน้ำกันจักวาง โอ้ลึก <laughs> พี่น้อง เอามันบ่ได้ไว้น้ำเลิกเดี๋ยวหาไม้ยาวๆมาไขว้เอา เดี๋ยวหาไม้ยาวๆมาดึงเอา เดี๋ยว มัดไปนี่จักวางพี่น้องกลับไปเอาไปเอาเชือกเฮ็ดตะขอเดี๋ยว โยนไปแล้วเกาะใส่น้ำมันดึงมา น้ำเลิกพี่น้องลงไปลงไปฮอดปลาน้ำหน่อยเดียวนึงเพียงเอิกแล้วไปฮอดพุ่นแม่นท่วมหัววะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาเชือกอยู่เฮือนมาดึง พี่น้องมาแล้วมาแล้วนี่ ปลานี่เดี๋ยวมันปลาอย่าง มาแล้วมาแล้ว โอ้มาเถอะ มา เสร็จแล้ว ได้อยู่สนุก อ๋อจะไปใส่วะ นี่พี่น้อง ทุลักทุเลเกือบสองชั่วโมง น่าจะมีโลอยู่พี่น้องโอเค อ๋อ ได้ขึ้นมาแล้วล่ะเออ โอเคพี่น้อง ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเมื่อยแฮงแล้ว เปียกหมด เอาปลาตัวเดียวนี่โคตรเมื่อยเลย <laughs> ก็ถือว่ามานพี่น้องได้ปลาไปสองแต้ม ได้ยิงปลาไปสองบาท บ่พลาดจักบาทพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ไว้มื้อใดโอกาสดีเฮา จังพ้อกันใหม่สำหรับ คลิปนี้ อี พี นี้ไปก่อนสำบายดี